ป๊บนึง
ฟังกันดีๆเนาะ
พาทุกคนไปทำบุญนะคะ
ที่นี่
นี่เอากล้วยไปทำบุญกันเสริมธุรกิจให้ปังให้ดัง
นั่งสมัยก่อนนะ เราต่อไป เป็นเรื่องจริงนะ
มาค่ะ
โน่น
ตามมาชมบรรยากาศ
คนอีสานก็
เอากล้วยไปทำบุญกัน
เห็นพระป่าไปไม่ได้
ไป
ปักกดปักอะไรที่ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสวนป่านะคะ
มองดูเป็นหลวงตาจริงๆมันทางออกจากป่าช้าไปหนึ่ง
บรรยากาศร่มรื่น นี่ วัดสวนป่าเดี๋ยวจะขออนุญาตเพื่อนๆไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ
กราบเท้ากราบเทียนไม่ต้องขอ
เปิดค่า
ไม่รู้อะไรนะ
การมองเห็นนะคะ
เหมือนยุคนี้ยุคก่อน
ไป
ก็เจ้าพระธุดงค์ก็
ชมบรรยากาศ
เข้าในป่าในดงอะไรอย่างเงี้ย
วัดสวนป่า
ก็สอน ทีนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
อันนี้
อันนี้เขาก็
ตอนนี้เรากำลังเดินไป
ครูบาอาจารย์เราสอนฟังต่อมาแล้วก็ฟังต่อไปเป็นธรรมะ
สวัสดีค่ะพี่นิ่ม
หมู่บ้านหนึ่งท่านว่าทางโน้นทาง มุกดาหาร คนอีสานเราแต่ก่อนเนาะมันก็ลำบากลำบนเลยบนไปฝั่งโน้น
นี่ เข้าสถาบันพลังจิตตานุภาพวัดสวนป่า
ทาง ทีนี้ก็มี
เอากล้วยไปทำบุญกัน
สองภรรยามีลูกสาวลูกชายทีนี้เขา
ไป
พ่อแม่แก่ตัวก็ตาย
สถาบันพลังจิตตานุภาพวัดสวนป่าอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ทำนาทำไร่ ทำมรดก ทำนา
อันนี้เขาจะเปลี่ยนบอร์ดใหม่
ทำนาเลยพอเพียง แต่ว่า
ตามมาชมนะคะ
ไม่ได้ ก็
เดินเข้าประตู
เหนือ
อ่ะ
ทำนา ก็แบบปีขึ้นไป เลยอยากจะรู้เรื่องนี้
สถาบันพลังจิตตานุภาพวัดสวนป่าอำเภอศรีราชา จ้าสวัสดีค่ะอ้าวพี่เอกสวัสดีค่ะ นี่ ตาสถาบันพลังจิตตานุภาพวัดสวนป่าอำเภอศรีราชานะคะเราก็จะมีสวัสดีสวัสดี ท่านที่เข้ามาเดี๋ยวไม่ได้ใส่แว่น ไปทำบุญกันนะคะกับพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล หลวงปู่มั่น เอากล้วยมา กัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน ยินดีต้อนรับ ทายเพื่อนก่อน เอาไว้ตรงนี้ นี่ แอบ
นั่งตามสายใช่ไหม แต่เช้าเป็นแต่ตีให้
อ๋อแม่มากี่โมงอ่ะ
เมื่อเช้าเอ๊ะนึกว่าไม่อ่านแล้วเนี่ย
มาได้เดิมเอากล้วยไหม
เอาภาพนิ่ง
ต้องถ่าย
เฮ้ยวิดีโอไม่ใช่
น้องน้อง
เดี๋ยวเรามาพื้นที่ก่อน
วิดีโอ กล้วยอะไรรู้
กล้วยน้ำว้า
กล้วยที่บ้าน
เปล่า กล้วยที่บ้านยัง สามเครือ เบลอเลยกล้วยหอมแต่ว่ายังไม่แก่
กล้วยหอม
อุ๊ยตอนนี้คลิปวิดีโอผมลงคลิปไปอ่ะ3-4 วัน 1,200วิดีโอยาวอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ ทำได้ไง รู้เคล็ดลับแล้วเอาหยิบเอา แบบไหน
ทั้งวี
กินหมด
กิน
หรือจะเอาไปกิน โน่นก็แล้วแต่เอา
มีอยู่พี่ มีอยู่สบาย
กินเยอะๆจะได้
เป็นเพียงเบื้องต้น เหมือนฝึกหัดขับรถ
เอาไปให้
ส่งไปให้
เพราะอะไร ก็ขายแล้ว
ไปทำบุญลูกหัวกระเซิงเด้อ
ภาพนิ่งก็ถ่ายแล้ว
มีคนไหมมีคนชมไหม
เป็นแม่ครัว
ต้อนรับคุณอู้สวัสดีค่ะมาทำบุญมาทำบุญ
เป็นครัวแล้ว
แม่ครัว
ก็ถามหาอยู่ ว่าที่นอน
มาให้กำลังใจเอากล้วยมาทำบุญ2 หวีอันนี้ให้เขาไปแล้วเดี๋ยวเอาไปทำบุญกัน2 หวี นะคะส่งกำลังใจ
แล้วเขาไม่อยู่ที่นอนที่เธอ นอนนั่นน่ะ ครัวแล้วเขา
ที่ครัว วันนี้วันสอบเสียงดังไม่ได้ทุกคน วันนี้วันสอบ เราอยู่ที่สถาบันพลังจิตานุภาพวัดสวนป่านะคะ เสียงดังอยู่ได้เด้อ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ในเพจอะ ได้เพิ่มมาอีกเนาะทำยัง ไงจะได้เพิ่ม100 คน <laughs> ใครมาติดตาม ต้อนรับ